สัญญาสัมปทานการให้บริการคลื่นความถี่โทรศัพท์มือถือ หนึ่งพันแปดร้อย MHz กำลังจะสิ้นสุดวันที่ สิบห้า กันยายนปีนี้นะคะ ตอนนี้กำลังเกิดคำถามขึ้นอย่างมากว่าแนวทางแก้ปัญหาของกสทช.ที่จะเยียวยาให้บริการต่อไปสำหรับคลื่นนี้อีกหนึ่งปีมาถูกทางหรือไม่ ผลดีผลเสียที่จะเกิดขึ้นกับผู้บริโภคคืออะไร วันนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชค่ะ เรื่องของคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย MHz เนี่ยทำไมกำลังจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับเเรื่องของคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย MHz นะครับก็เป็นคลื่นตามสัญญาสัมปทานนะครับซึ่งกำลังจะหมดอายุลงในวันที่ สิบห้า เดือนกันยายนนี้นะครับประเทศไทยนะครับกำลัง เปลี่ยนผ่านนะครับจากระบบที่เรียกว่าระบบสัมปทานระบบสัมปทานเป็นระบบที่มีหลายหน่วยงานรัฐนะครับให้เอกชนมาช่วยประกอบการแต่ว่าเงื่อนไขของแต่ละหน่วยงานไม่เหมือนกัน การมีสัญญาสัมปทานจึงทำให้เกิดการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมเรากำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบใบอนุญาตเช่นการประมูลใบอนุญาต สามจี ในปีที่ผ่านมานะครับซึ่งมีกสทช.เป็นหน่วยงานเดียวในการออกใบอนุญาตเงื่อนไขของผู้ประกอบการแต่ละรายก็จะเหมือนกันซึ่งจะแตกต่างจากระบบสัมปทานนะครับ กฎหมายนะครับที่เขียนไว้ก็คือผู้รับสัมปทานนะครับจะต้องเอาคลื่นความถี่ที่ใช้ในการให้บริการโทรศัพท์มือถือนะครับเอามาคืนให้แก่กสทช.เพื่อกสทช.เอาคลื่นนั้นไปจัดสรรใหม่ด้วยการประมูลนะครับแต่ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นก็คือสัญญาสัมปทานสองสัญญานะครับคือสัญญาของบริษัท True Move และสัญญาของบริษัท ดี พี ซี กำลังจะหมดลงในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ True Move เองนะครับมีลูกค้าอยู่ประมาณ สิบแปด ล้านรายนะครับขณะที่ ดี พี ซี เล็กหน่อยนะครับมีเพียง เก้าหมื่น คนนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาใหญ่ก็คือลูกค้า True Move จะทำกันอย่างไร
ตรงนี้ก็คือคลื่นความถี่ สองจี ใช่ไหมคะ ถ้าอธิบายแบบนั้น
เป็นคลื่นความถี่ที่ใช้ได้ตั้งแต่บริการ สองจี และก็บริการ สี่จี นะครับถ้ายังปล่อยให้ใช้บริการ สองจี ต่อไป สี่จี ก็จะเกิดไม่ได้นะครับหรือเกิดได้ช้า เราดูกันก่อนนะครับว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นนะครับกสทช.ถูกตั้งขึ้นในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับแต่พอเริ่มทำงานนะครับถึงเดือนเมษายนนะครับของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คือปีที่แล้วก็มีการประกาศแผนแม่บทบอกว่าจะต้องคืนคลื่นนะครับเมื่อสัมปทานหมดซึ่งก็สอดคล้องกับข้อกำหนดของกฎหมายกสทช.บางท่านยังให้สัมภาษณ์นะครับว่าจะต้องคืนคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย MHz นะครับเพื่อเอาไปประมูลเพื่อใช้บริการ สี่จี หลังจากนั้นก็มีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาเตรียมความพร้อมนะครับอนุกรรมการก็ศึกษานำเสนอข้อเสนอต่อกสทช.แต่เมื่อนำเสนอไปไม่นานนะครับถึงปีนี้มีนาคมกสทช.ก็บอกว่าไม่สามารถเอาคลื่นความถี่นี้ไปประมูลได้ทันนะครับเมื่อเร็วๆนี้จึงมีมตินะครับที่จะขยายบริการต่อไปตามสัญญาสัมปทานนะครับโดยเรียกง่ายๆก็คือให้ยืดการให้บริการต่อไปตามสัญญาสัมปทานสัญญาสัมปทานถ้าจะเลิกกันเดือนกันยายนนี้จึงเลิกไม่ได้นะครับปัญหานะครับก็คือกสทช.ได้ทราบเรื่องนี้มาแล้วกว่า สี่ ร้อยยี่สิบ วัน ตั้งแต่ประกาศแผนแม่บทมาจนถึงวันที่มีมติ
ค่ะ
ถามว่า สี่ร้อยยี่สิบ วันนี้ไม่พอเลยหรือครับที่กสทช.จะใช้เตรียมการและเรื่องที่สัญญาสัมปทานจะต้องหมดลงในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับก็ทราบกันมาตั้งแต่เซ็นสัญญาสัมปทานกันแล้วเป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรแปลกใหม่ไม่มีอะไรให้ต้องประหลาดใจแต่ว่ามีเวลา สี่ร้อย กว่าวันก็บอกว่าทำไม่ทันนะครับ
ในเบื้องต้นที่ว่าจะต่ออายุสัมปทานนี้ต่อไปอีกยาวนานเท่าไหร่คะ
ตามที่พูดนะครับกสทช.ไม่ได้ใช้คำว่าต่อสัญญาสัมปทานแต่บอกว่าจะใช้ระยะเวลาเยียวยาเพื่อไม่ให้ผู้ใช้บริการต้องเดือดร้อนเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับจริงๆแล้วนะครับถ้ากสทช.ได้ทำตามคำแนะนำของอนุกรรมการปัญหาที่บอกว่าจะต้องเยียวยาก็ไม่เกิดขึ้นเพราะว่าปัญหาเหล่านั้นจะถูกป้องกันไปนะครับอนุกรรมการได้แนะนำให้กสทช.ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้บริการได้ทราบนะครับว่าสัญญาสัมปทานกำลังจะหมดนะครับลูกค้าจะได้ค่อยๆทยอยกันย้ายไปใช้ผู้ให้บริการใหม่นะครับและให้กสทช.เตรียมการจัดการประมูลคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย นะครับก่อนที่สัญญาสัมปทานจะหมดอายุเมื่อมีการประมูลเสร็จจะได้มีการโอนย้ายกันได้ราบรื่นมากขึ้นนะครับและเสนอให้มีการโอนย้ายผู้ใช้บริการขนาดใหญ่ไม่ใช่ว่าแต่ละวันโอนย้ายได้ไม่กี่พันหรือว่ากี่หมื่นรายแต่ละวันจะต้องโอนได้เป็นแสนรายนะครับเพราะว่ามีลูกค้าอยู่เป็น สิบเจ็ด ล้านรายนะครับจะต้องใช้เวลาในการโอนนานพอสมควร เมื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับประมูลคลื่นความถี่หลังจากนั้นก็ออกใบอนุญาตให้กับคนที่ได้คลื่นความถี่นั้นเอาไปประกอบกิจการใหม่นะครับผมเพิ่งเห็นหนังสือพิมพ์ที่กสทช.ไปลงโฆษณาว่าสัญญาสัมปทานจะหมดอายุแล้วนะครับเพิ่งลงไป
ค่ะ
เมื่อวันก่อนนี้เองนะครับเพิ่งลงในเดือนสิงหาคมนี้แล้วก็บอกให้ผู้ใช้บริการว่าไม่ต้องตกอกตกใจเพราะกสทช.เตรียมการไว้แล้ว
ค่ะ
นั่นก็คือมีมาตรการเยียวยาแต่สิ่งที่ผมคิดว่ากสทช.ไม่ได้พูดให้ชัดก็คือเรื่องที่ป้องกันได้ไม่ให้เกิดปัญหาทำไมไม่ทำด้วยเรื่องเหตุนี้นะครับจึงมีความเห็นจากนักกฎหมายจำนวนมากนะครับที่สำคัญก็คือความเห็นของคณะอนุกรรมการกฎหมายของกสทช.เองนะครับเคยให้ความเห็นกรณีที่คล้ายๆกันไว้นะครับในกรณีคลื่นความถี่ แปดร้อย MHz บอกไว้ว่าไม่สามารถขยายระยะเวลาในการให้บริการตามสัญญาสัมปทานต่อไปได้สัญญาสัมปทานหมดแล้วก็หมดเลยนักวิชาการนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนนะครับเช่นอาจารย์จันทจิราเอี่ยมมยุรานะครับจากธรรมศาสตร์นะครับก็บอกว่าหลังสิ้นสุดสัมปทานต้องเอาคลื่นไปประมูลใหม่อาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์ก็บอกว่าหากกสทช.ทำแบบนี้นะครับก็เท่ากับว่าใช้วิธีการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายในการแก้ไขปัญหาโดยอ้างผู้บริโภคนั่นก็คือไม่มีอำนาจในการทำนั่นเองนะครับอาจารย์กิติศักดิ์ปกตินะครับซึ่งปกติแล้วหลายเรื่องก็มีความเห็นไม่ตรงกับอาจารย์จันทจิราและอาจารย์วรเจตน์แต่เรื่องนี้ก็มีความเห็นตรงกันก็คือบอกว่าจริงหรือที่กสทช.ประมูลไม่ทันนะครับถ้าทำแบบนี้ต่อไปอาจจะถูกฟ้องมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็ได้นะครับผลกระทบของเรื่องนี้นะครับคืออะไรนะครับแทนที่ประชาชนจะมีโอกาสใช้คลื่น สี่จี ในการ สื่อสารความเร็วสูงกันเร็วขึ้นนะครับก็ปรากฏว่าคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย นี่นะครับถูกยืดออกไป หนึ่ง ปีเพื่อใช้กับบริการ
ค่ะ
สองจี เพราะว่ากสทช.ไม่ได้เตรียมการประมูลคลื่น สี่จี ไว้นะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับต่อปีก็มีการคำนวณกันแบบหยาบๆเร็วๆนะครับก็คือตกปีละประมาณเป็นแสนล้านบาทที่สำคัญนะครับจะทำให้ระบบสัญญาสัมปทานคงอยู่ต่อไปทั้งทั้งที่ประเทศไทยพยายามจะเปลี่ยนผ่านจากสัญญาสัมปทานไปสู่ระบบอนุญาตที่มีการแข่งขันที่เสมอภาคกันนะครับระบบสัญญาสัมปทานหากอยู่ต่อไปในกรณีนี้นะครับลูกค้าของ True Move แทนที่จะสามารถย้ายไปอยู่ในเครือข่ายอื่นๆได้ก็กลับมาต้องเป็นลูกค้าของ
ค่ะ
True Move ต่อไปไม่ว่าสัญญาสัมปทานของ True Move จะสิ้นสุดลงซึ่งก็ทำให้ True Move ได้เปรียบผู้ประกอบการรายอื่นเทียบกับกรณีที่กสทช.ทำถูกกฎหมายนะครับ
ค่ะอาจารย์คะตรงนี้ที่บอกว่าเสียหายปีละหนึ่งแสนล้านบาทต่อปีผลประโยชน์ไปตกกับใครคะ
ส่วนหนึ่งนะครับก็ตรงคงไปตกกับบริษัทผู้ให้บริการนะครับและอีกส่วนหนึ่งมันก็คงเป็นผลประโยชน์ที่ผู้บริโภคเสียไปแทนที่คุณณัฐฐาแทนที่ท่านผู้ฟังนะครับจะได้ใช้บริการ สี่จี เร็วขึ้นสำหรับคนที่อยากจะใช้ก็ปรากฏว่าใช้ สี่จี ได้ยากมากเพราะว่าคลื่น สี่จี นั้นถูกเอาไปใช้กับบริการ สองจี อยู่
แล้วถึงอย่างนี้ผู้บริโภคควรจะต้องตื่นตัวยังไงคะทางออกคืออะไรคะอาจารย์
การแก้ปัญหาใดๆจะต้องทำตามกฎหมายเพราะฉะนั้นกสทช.ก็จะต้องยกเลิกมตินะครับที่ขัดกับกฎหมายทำให้ถูกต้องตามกฎหมายวิธีการแก้ไขก็คือก็ต้องเปิดให้ลูกค้าของ True Move นะครับซึ่งมีอยู่ สิบเจ็ด ล้านคนสามารถโอนไปยังเครือข่ายอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นของ True Move H เองนะครับของบริษัทในเครือเดียวกันหรือโอนไปของ ดี แท็ก โอนไปของ เอ ไอ เอส ได้และที่สำคัญนะครับเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคอย่างแท้จริงต้องห้ามผู้ประกอบการที่ทำสัญญาสัมปทานนะครับไปขายบริการหลังอายุสัญญาสัมปทานเพราะว่ามันมีความเสี่ยงของความแน่นอนทางกฎหมายนะครับว่าอาจจะมีปัญหาขายบริการไปแล้วหากพบว่าไม่สามารถให้บริการต่อได้เพราะว่าเป็นปัญหาเรื่องขัดกฎหมายผู้บริโภคจะทำยังไง
อาจารย์นะกสทช.อาจจะบอกว่าอ้าวเราก็หาทางออกให้แล้วไงเปิดเวลาให้เยียวยาต่ออีกหนึ่งปี
ถ้าเราเห็นอยู่แล้วนะครับว่าบ้านกำลังจะไฟไหม้นะครับสิ่งที่ควรจะทำก็คือป้องกันอย่าให้ไฟไหม้ไม่ใช่บอกว่าบ้านไฟไหม้แล้วเราจะหารถดับเพลิงมาดับทีหลังนะครับเราก็ต้องป้องกันไม่ให้มีเชื้อเพลิงที่จะเป็นปัญหาแล้วเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่รู้ได้ล่วงหน้ามา สี่ร้อย กว่าวันก็ควรจะต้องป้องกันไม่ใช่มาหามาตรการเยียวยาซึ่งไปมีผลเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการบางรายเหนือกว่าผู้ประกอบการรายอื่น
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ทั้งหมดคือคิดยกกำลังสองสำหรับวันนี้นะคะติดตามตอบโจทย์กันต่อค่ะ